งานที่อยู่ใน BAB เนี่ยก็เป็น installation ที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผา แต่ว่าไอเดียสำคัญก็คือว่ามันเป็นการไปเอาดินมาจากที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร ก็อยากจะเชื่อมโยงอยู่กับ แหล่งวัตถุดิบ แล้วก็ในอดีตมันสามารถหาได้ง่ายๆ แต่ว่าตอนนี้เมืองมันกลายเป็นแบบเป็นเมืองใหญ่เป็นตึกอะไรไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากจะเอาแนวความคิดเนี้ยมาลองทำงานศิลปะดู เวิร์กช็อปในวันนี้ก็เชิญชวนให้ผู้สนใจมาดูที่งาน แล้วก็ได้จับแล้วก็สัมผัสตัวชิ้นงานเซรามิก ตอนที่ทำ research แล้วก็ได้ไปหยิบจับพวกชิ้นงานที่เป็นของโบราณเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆ ก็เลยอยากจะให้โอกาสนี้ให้คนอื่นๆเนี่ยได้มาจับสัมผัสแล้วก็พูดคุยเพื่อมีมิติเพิ่มเติมขึ้นเกี่ยวกับงานของเรา
ชอบปั้นเซรามิกอยู่แล้วค่ะ ส่วนตัวเรียนดีไซน์แล้วก็ เป็นโปรเจกต์ที่ใกล้เคียงกับโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่
เลยเอาดินที่ขุดมาจากที่ One Bangkok คือในโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ผู้ร่วมเนี่ยได้ลองทำชิ้นงานด้วยเทคนิคการปั้นง่ายๆ
แปลกใหม่มาก เพราะว่าปกติเวลาเราไป museum เราคือแค่ดูใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเราได้จับได้สัมผัสน้ำหนัก มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆ เหมือนเราได้ทำความเข้าใจ ตัวศิลปินแล้วก็ตัวดินมากขึ้นค่ะ
Bangkok Art Biennale เป็นแบบกิจกรรมที่กระจายไปในที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร ซึ่งช่วยให้เมืองเนี่ยมันแบบถูกมองในมุมต่างๆกัน แล้วก็เชื่อมโยงกับคนมากมายอะไรเงี้ย ใครที่สามารถแบบมาเกี่ยวข้องได้ด้วยเนี่ยจะอยากให้มาร่วมกันเยอะๆเลยค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน